เร็ว
หนูเอาหมาลงมาให้ไหนน้องหมาอยู่ข้างบน
โอเค
ๆก็แหละ
นักเรียนเราเรียนไปก่อนนะคะคณะมือนี้ค่ะเราซื้อก่อนค่ะ
นี่เขาบอกว่าไง
อันนี้ค่ะเราซื้อ
ถ้าเราซื้อก่อน
你好老师คณะมือพร้อมกันค่ะ
อ่ะยกมือไหว้ พนมมือนู่น
นี่ค่ะ
你好老师
อ่ะแล้วพนมก่อน
เราจะถามหน่อยนะคะฉันธนากร你好吗
พนมมือก่อนค่ะ อ่ะ
สบายดีไหมคะ
นี่ค่ะ
ไปดีไหมคะ
สบายดีไหม我อะไรคะ
ไหว
ไอ้นี่
很好谢谢แปลว่าหนูสบายดีค่ะ
บอกอ๋อ หาวเชียเชียปกติ
你好吗
ทำไมไม่ตก
บอกให้
我很好谢谢
ไม่ได้หรอก โอ้ย
หนูตรงนี้ค่ะขอ 老师
ก็ นี่ค่ะเชียเชียนี่ไง
ทำไมไม่เห็นตั้งกลางทำอ่ะ
你好你好你好แปลว่าสวัสดีนะคะนี่อ่านว่า你好
เสียงขี่อะชัน
พูดตามเราซื้อนะคะ你好
นี่
你好แปลว่าสวัสดีเนอีนีเฮเอา 好你好你好สวัสดีค่ะ
อ่านี่ฟัง นี่ห้าวพูดสิลูก ดี
นี่
สบาย你好吗你好
ค่ะ
นี่ห้าวมา
吗แปลว่าสบายดีไหมคะเด็กๆตอบว่า我很好谢谢แปลว่าหนูสบายดีค่ะขอบคุณค่ะ ลองพูดตามเราซื้อนะคะ你好吗
ค่ะ
你好吗แปลว่าสบายดีไหมคะอันนี้ตอบว่า我很好谢谢你呢你呢แปลว่าคุณล่ะคะ ฉันสบายดีค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณล่ะคะอันนี้ก็ตอบว่าฉันก็สบายดีค่ะ พูดตามเราสู่ภาษาจีนก่อนนะคะ
ฟัง
你好吗 พูดตามค่ะ你好吗你好吗我很好谢谢你呢
พอแล้วค่ะ
เราก็ต้องตอบว่า我也很好谢谢
很好吃
ไปนับหนึ่งนะคะโอ้โหเก่งมากเลยรู้สิว่าใครจะพูดเก่งค่ะพูดตามนะ你好吗
อ่ะ
你好
อ่ะ
我很好谢谢你呢
บอก เออค่ะเชียเชียอ่ะ
พูดค่ะ我很好
พูดเสียงดังๆสิลูก
谢谢
เนี่ย
你呢我很好谢谢你呢แปลว่าฉันสบายดีค่ะขอบคุณแล้วคุณล่ะเด็กๆก็ตอบว่า我也很好谢谢พูดค่ะ我也很好谢谢我也很好谢谢
สิคะ
ไอ้รับนึงนะคะ你好吗
นี่
你好
好吗เด็กๆต้องตอบว่า我很好谢谢
我很好谢谢
你呢
แค่
你呢
你呢
รับเลยนะคะ
หนูก็พูดตาม
我很好谢谢你呢我也很好谢谢我也很好谢谢ไอ้รับหนึ่งนะคะ
我也很好谢谢พูดสิ
อันนี้อ่านว่า你好你好แปลว่าสวัสดีใช้ได้ทุกเวลากลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ตอนไหนก็ได้นะคะ你好แปลว่าสวัสดี你好你好ต่อไป你好吗แปลว่าสบายดีไหมคะ我很好谢谢你呢ฉันสบายดีค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณล่ะนี่ก็ตอบ我也很好ฉันก็สบายดีขอบคุณค่ะพูดตามนะ你好吗ดูซิใครตอบได้ใครตอบได้ตามตอบดังๆค่ะเราซื้อ我很好
好吗？
我很好พูดสิ
谢谢你呢
嗯
我也很好谢谢
เออ
ต่อไป
เชีย
อายุเท่าไหร่แล้วเขาจะถามว่า
พูดดังๆอายุเท่าไหร่ ว่า
今年几岁ดูดิแปลว่าอายุเท่าไหร่แล้วคะอายุเท่าไหร่คะ
จะตอบว่าอะไร
ไม่รู้
我3岁
ไม่ใช่
你
我
几岁了
ช่วย
อายุ5แล้ว
你几岁了
ขวบ
ไม่เลย
แปลว่าอายุเท่าไหร่แล้วคะเด็กๆอายุเท่าไหร่กี่ขวบคะกี่ขวบคะ
ขวบ 5 ขวบ 3 ขวบ 5ขวบ
3 ขวบ 8เดือน
ใช่ 3 ขวบไหมคะ
3ขวบแขกขวบ
ตอบว่า
พูด3 ขวบ8 เดือน
我三岁我三岁
3ขวบ 8เดือน
โอเคเก่งมาก
หัวสั้น
ตอบ三岁ไปก่อนนะคะ
ขวบ 三岁
你几岁了ตอบว่า我三岁
我三ช่วย
หัวสั้น
我三岁
ด้วย
พูดสิ
แปลว่า
หัว
หนู 3ขวบแล้วค่ะเอาอี
ด้วย
我三ช่วย
กรอบนึงนะ 你几岁了
สาวขวบ ไม่
我三岁
พูด
我三岁
สิ我
หัวสั้น
我三岁
三ช่วย
สามช่วย
ต่อไป
หนูมองเค้กลูกพี่
เรามานับเลขดูสิช่วยกันนับกันว่ามีกี่นิ้วช่วยกันนับ一
หนึ่ง
ห้า
二
อา
三
สาม
四
จื้อ
五六
เลี้ยว
เที่ยว
七
สี่
八
ปา
九
แอล
เที่ยว
十十十十ไอ้รับหนึ่งนะดูสิเขาบอกว่าเด็กๆจ้าช่วยกันมานับเลข1
เอาดูดิ
ถึง 10นะจ๊ะดูสิว่าใครนับได้นับดังๆนะคะ
นับก่อน นับเลขก่อน นี่ดูนะดาเดี๋ยวดา
三
สี่สองโอสาม
五
ห้า
六七
ที่สาม
八
ห้า
九
แปดเก้า
十
อืม
อ่ะต่อไปเราจะให้เด็กๆนับเองนะคะรู้สิว่าเด็กๆนับได้
เอาเดี๋ยว
สี่
ไหมอ่ะนับให้เราซื้อฟังหน่อยอายี
สี่ สอง
ไป
สองแล้วลูก
เอง
แปด
สาม
ตาล
หนึ่ง
อันตาล
เก้า
五
ไปอาบน้ำแล้ว
六
ถือ
ถ้า
เก่งมาก
แต่แล้วแบบน้ำแล้ว
七八九
แปดเก้าสิบ
十十ไอ้รับหนึ่งนะคะอ่ะช่วยกันนับนะ
หนึ่ง
ดูสิว่าใครมีนิ้ว10นิ้วมากอ่ะ
สอง สาม
ชี้นิ้วชี้นิ้วค่ะอ่ะ 一
สี่ ห้า หก
一
เจ็ด
二
แปด
三
เก้า 九十
四五六六
หนึ่งสอง
七
สามสี่
九
五
十
六
十
七
ไอ้รับหนึ่งนะคะ
แปดเก้า九
一二
一二
三
三
四
四
五
五
六
六
七
七
八
八
九十เก่งมากอ่ะต่อไปเราจะมาดู อันนี้อะไรคะเหยียนอะไรคะ
เอ จี
เออนี่ล่ะ
ยัน
鼻
เอจี
鼻子
มีสื
鼻子耳朵手
เอ
手
ชอบ
嘴巴
ปา
嘴巴อ่ะอีกรอบหนึ่งเก่งจังเลยเด็กๆเก่งมากค่ะอีกรอบหนึ่ง眼睛
เอจีจี
眼睛鼻子
มีสือ
鼻子耳朵耳朵手手嘴巴嘴巴ไอ้รอบหนึ่งนะ ต่อไปให้เด็กๆลองอ่านเองอันนี้อะไรคะ
เอจี
อืมเก่งตอนนี้
เราก็เย็บใหม่ได้
ปีอะไรคะ
ดีๆไม่ฟัง
鼻子นี่ล่ะ นี่ล่ะคะ เออตอนนี้ ต่อนี้
ไป
โอ้โหเก่งมากตบมือให้ตัวเอง拍手拍手好棒อ่ะตบมือให้ตัวเองเก่งจังเลยค่ะ
ไป
อ่ะต่อไปนะ
แต่ไม่ได้
อ่านพยัญชนะ
พอ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวพยัญชนะอ่ะลองอ่านดูซิว่าอ่านได้ถึงตรงไหนแล้วปอ
ปอ พอ
พอ
ปอ
เตอ
เธอ เนอ เลอไอ้รับหนึ่งนะคะ ปอ ปอ พอ มอ ฟอ เตอ เธอ เนอ เลอไอ้รับหนึ่งนะคะเด็กๆเก่งมากเลยอ่านตามเราซื้อด้วยนะคะ อ่ะมาอีกรอบหนึ่งนะคะรู้ว่าใครอ่านได้ ปอ มอ มอ ปอ เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ
เอ เอ
จี ช
จี
ี
อี
ไอ้รับหนึ่งนะคะ ปอ ปอ พอ
ปอ
มอ ฟอ เตอ เธอ
เอ
เนอ
เน
เลอ เกอ
เก
เคอ เฮอ อ่ะ เกอ วันนี้เราจะเพิ่มเกอเคอเฮอกับจีชีชีนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งเกอ เกอ เคอ เฮอ จี
จี
ชี ชีเก่งมากดังๆนะคะไอ้รอบหนึ่งเกอ เกอ
อ่ะมาดูก่อน
เคอ เคอ
เออ
เฮอ จี
จี
ชี
ชี
ชี ไอ้รับหนึ่งนะคะอ่านตั้งแต่ปอแล้ววันนี้เราจะอ่านถึงชีแปลว่าชีกวาแปลว่าแตงโมนะคะอ่านถึงชีนะอาทิตย์หน้าค่อยอ่านอันนี้อ่ะ
พูดหมดเลย ไหมเนี่ย ซี
ปอ ปอ พอ
คอ
พอ มอ มอ
มอ
พอ
บอ
พอ เตอ
เอ
เต
เอ
อ เธอ
เอ
เนอ เลอ
อ่านเลย
เกอ
เออ
เกอ
เอ
เคอ
เอ
เฮอ
เอ
จี ชี ช
อี
อ่ะอีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วนะหรือจะขึ้นตัวใหม่แล้วเอามาอีกรอบหนึ่งเสื้อหมูเปียบ้าแพนชนะนะคะปอ
อ่านเลย
ปอ
ปอ
มอ
ปอ
ปอ
พอ
อ
พอ
อ
มอ มอ ฟอ ฟอ เตอ เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ชี ต่อไปนะคะ เรามาดูอันนี้ใครคะ
ปู
ไหนใครดูคะคุณปู่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
ปู่ละเย่เย่
เย้
เย่อะไรคะ
เย่เย่
เย้
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะอ่านออกด้วยแย่แย่แปลว่าคุณปู่นะคะ
เย่เย่
น้าไหนว่าคุณย่า
แย่ ไหนนายเพื่อนไหนไหนนะคะไหน
เหมือนพูด
ไหนนาย
ไหน
ใน
แย่แย่
ไหนนาย
ไหนไหน
เหมือน
ไหนละหนึ่ง
น้าไหน
แย่แย่
เหมือนแม่
ไหน
เย่เย่
เย้
ไหน
เย้
ไหนนาย
แย่แย่แปลว่าใครคะ
ใน
คุณ
เหมือนป้าจิ๋วเลย
ปู่ ไหนนายแปลว่าคุณย่า
ใน
ต่อไป ป้าป่า
ป้าป่าไปว่าคุณพ่อ
ป้า โอ้ พ่อเก่งจังเล
ป้าหมาไปว่าคุณแม่
ย โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
ใช่ ลาววันนี้ลาลา
ป้าป่า มา
ป้า
เออ
ป่า
ป่า
มาแปลว่าคุณแม่ต่อไป
มามา
ว่าคุณแม่เหมือนว่า
ไหนใครดูมั่ง
เป็นไรอ่ะ
โก
ก็คือ
โก้เกิด
ปกติบัญชีเขาจ่าย
ก็เกิดแปลว่าใคร
เดียเดีย
อ๋อ
โอ้โหอ่านเก่งมากเลยค่ะเกอเกิดไป เจเจ
พี่ชาย
พี่สาว
ไม่เหมือนอ่ะเจ
เจเจ
ตีตีแปลว่า
จ่าย
พี่น้อง
น้อง
เท่าไหร่
น้องชาย
ชาย แม่แปลว่า
ไม่ไม่
แม่
น้อง
น้อง
ส
ว่าน้อง
สาว
าว
สาว
เอาไปไว้ที่ห้องก็ได้เดี๋ยว
โอ้เก่งมากเลยอ่ะอ่านได้เลยเก่งมากอ่านรับหนึ่งนะ
เข้าจ่ายเอง
อ่านพร้อมกับเรา
ไม่ไม่
อ่านพร้อม
แย่ อ่านตามค่ะ
เย้
อ่ะ
แย่แย่
เย้
แย่
เย้
แย่
นายนาย
นายนาย
เย้เย้ไปว่าคุณปู่
นายนาย
นายนายไปว่าคุณย่า
นาย โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ เอาอีกรอบนึงนะผู้ตามเราสุดก่อน
เออเดี๋ยวผม ไปทำงานไงพรุ่งนี้
แย่แย่
ก็จ่ายเองเลย
เย้
แย่แย่
เย้
นายนาย
นายนาย
นาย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 
นายนาย
ป้า ป่า ป้าป่า
ป้าป้าไปว่าคุณพ่อมามาไปว่าคุณแม่
มา มา มามา
มา
เกอเกอ
มา มา
เกอ
เก
เกอ
อ๋อ
เก
เจ
เกเจี
ได้
เจ
ยเจีย
เจเจ
เจ เจ เจ
เจีย
เจ
เจีย
ตีตี
อ่า
ที่
ว่า
ที่
จีเป็นน้องเนาะไม่ว่า
สามเองใช่ไหม
ไม่ไม่
น้องสาวไม่ว่าน้อง
ใช่ไม่ไม่แปลว่าน้องสาวนะคะไม่ไม่ไม่แปลว่าน้อง
เม่เม่
น้องสาว好棒哦小朋友好棒啊再来一遍哈那你อ่านเองนะอ่านอันนี้ใครคะ
เย้
เย้
ไปว่าคุณปู่ นา
นาย
น่ะไปว่าคุณย่า
โอ้โหเก่งมากเลยป้า
ป้าป่าแปลว่าคุณพ่อ
วันนี้อะไร
ป้าป่าแปลว่า
มามา ป้าป้าไปว่าคุณพ่อมามาไปว่าคุณแม่
อ่ะ อ่ะ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะต่อไปก็
โกโก้
แล้วเกิดแปลว่าพี่
โกโก้
แปลว่าอะไรคะ
ชาย
哥哥แปลว่าพี่ชาย 姐姐แปลว่า พี่
แปลว่า
สาว
เจียเจียไปว่าน้องสาว
弟弟น้องชาย 妹妹น้องสาว
ที่ ว่าน้องชายเหม
โอเค
ยมือไปว่าน้อง
โอเคเดี๋ยวทบทวนอีกรอบนึงสนทนานะ
สาว
อันนี้สวัสดีพูดว่าไงคะ หนีอะไรคะ สวัสดีหนีอะไรคะ你好
หนีเห่า
你好แปลว่าสวัสดีใช้ได้ทุกเวลานะคะ
แปลว่าสวัสดีหนีเห่าอาจารย์เลย
你好你好ลองพูดสินี่สวัสดีพูดว่าไงคะ
หนีเห่า หนีเห่าพูดสิ
เห่า
เป็นไรอ่ะ
你好
หนูเป็นไรอ่ะลูก
你好
พูดสิ
ต่อไป你好吗 ตอบว่าไง我อะไรคะ
你好吗我
我
ค่ะ
很好我很好
โอ้ย
谢
谢谢你呢อีกรอบหนึ่งนะ我很好谢谢
我谢
你呢ลองถามเราจะถามแล้วนะนักเรียนต่อให้เราซื้อนะคะ
你呢？
ถ้าเราซื้อถามว่า你好吗เด็กๆตอบว่า我很好谢谢你呢 ดูซิว่าใครตอบเก่งนะ你好吗
文好
你好吗
อ๋ออะไรคะ
我
我很好谢谢你呢
อ๋อเฉินเห่าเชี่ยเชี่ย
你呢你呢มาคุณหลังคะสบายดีไหมเราก็ต้องตอบว่า我也很好谢谢ฉันก็สบายดีค่ะขอบคุณค่ะต่อไป你几岁了อายุเท่าไหร่คะ三岁ตอบสิ三岁你几岁了อายุเท่าไหร่ละคะ
三岁
อายุ3ขวบตอบว่า我三岁
พอค่ะ
我三岁เก่งมากครับ
วอซานช่วย
你几岁了
เอ๊ะ
我三岁我三岁เก่งมากต่อไปอันดับอี
หายนะ 一、二、三、四、五、
อู
六、七、八、九、十、
ติดติดสัญญาใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ
一、二、三、四、五、六、七、
七八
ที่ ปา
八、九。
九
อยู่ ถือ
十โอ้โหทิติชัญญาเก่งมากเลยอะไรทำเป็นผู้เป็นทุกอย่างเลยค่ะ好棒哈
二三。
เป็นหนีไอ้เห่า
ต่อไป ตาเรียกว่าอะไรคะ眼อะไรคะ
เจ็ด แล้วมันขึ้นอะไร
眼睛鼻子耳朵手嘴巴嘴巴
หวย
嘴巴ต่อไป
ไป เออตามไป
เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงแล้วนะคะอ่ะเสียงพยัญชนะปอ ปอ พอ พอ มอ มอเตอ เธอ เนอ เลอ
เจอ
เออ เคอ
เ
เฮอ จี ชี ชี อันนี้สำคัญมากเลยนะ อันนี้อ่านไม่ได้อ่านภาษาจีนไม่ได้สะกดภาษาจีนไม่ได้ออกเลยนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งดูซิว่าใครอ่านเก่งดังๆนะคะ
อืม
อ่าน ปอ พอ อ มอ มอ ฟอ เตอ เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ช
ไหนี
ชีอ่านเองนะเด็กๆอ่านเองเหรอสมัยอ่านแล้ว อันนี้ตัวอะไรคะ
ปอ
โอ้โห เก่ง ต่อไป
พอ
โอ้ต่อไป มอ ต่อไป
อ
ฟอ
อ่านลูก
ต่อไปฟอ ต่อไป
แม่สั่งให้อ่านเองนะครูไม่อ่านเลย
เตอ
เลอ
ไป เธอ
เออ
ต่อไป อะไรคะ
เนอ
เนอ เลอ
เจอ
เลอ ต่อไป เกอ
เออ
เกอ เคอ
เออ
เธอ
จี ชี ชีอือหือเก่ง อ่ะอีกรอบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงละแย่แย่ แย่แย่
เย้
ไหนไหน ไหนไหน ไม่ใช่ไหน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 
นาย
แย่แย่ ไหนไหน
นายนาย
ป้า มา มา ป้าป่า มามา มามา เกอเกอ เกอเกอ เจเจ เจเจ ตีตี ตี 妹妹妹妹 อ่ะร้องเพลง一二三ก่อนค่ะอ่ะ一二三
เออมองเห็นนะเห็นไหม
ช่วยทำท่าด้วยนะอ่ะ一二三爬大山四五六水里游七八九拍皮球十十十好朋友ไอ้ลำหนึ่งค่ะช่วยกันท่องด้วยนะอ่ะ一二三
เ
爬大山四五六水里游七八九拍皮球十十十好朋友ไอ้ลำหนึ่งช่วยทำท่าด้วยนะคะทำท่าด้วยรู้สึกว่าใครเก่งใครทำได้มากใครร้องได้อ่ะดังๆนะไม่一二三
หาป้า
爬大山
เราทำท่า
四五六水里游七八九拍皮球十十十好朋
อะไรนะ
友เก่งเก่งเก่ง อ่ะรับนึงนะคะช่วยกันท่องด้วยช่วยกันร้องแล้วทำท่าตามหลอซื้อด้วยนะคะอ่ะ一二三一二三爬大山四五六水里游七八九拍皮球十十十好朋友แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะตอบเองถ้าชนะเดี๋ยวจะเจอกันอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยววันนี้ขอแค่นี้ก่อนคณะมือ谢谢老师
อืม
พนมมือ
คณะมือ 谢谢老师พูด谢谢老师老师再见บ๊ายบายแล้วเจอกันที่หน้า下星期见哈บ๊ายบาย
เชี่ยเชี่ยเหล่าซื้อ
ค่ะเราซื้อคะ
ไป
再见ค่ะ
ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ขอเก็บภาพหนึ่งภาพกันก่อนนะคะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
เด็กๆ สวยให้เราซื้อหนึ่งทีนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเด็กๆจะชู2 นิ้วก็ได้นะคะ มีท่าประกอบก็ได้นะคะยิ้มสวยๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องจะกดถ่ายแล้วนะคะ1 2 3ยิ้ม โอเค ได้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
再见再见
ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเหล่าซือนะคะ สวัสดีค่ะ
再见再见拜拜。